สวัสดีค่ะทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Uthaitip Station นะคะ สถานีที่ให้พลังใจ พลังบวกบวกบวก ก่อนที่เราจะเริ่มคำย้ำจิตในวันนี้นะคะ ลองให้หัวใจของเรานิ่งลง และเตรียมรับพลังใหม่จากคำยืนยันเชิงบวก อันทรงพลัง ที่จะเปลี่ยนชีวิตเราอย่างอ่อนโยน ทุกครั้งที่เราพูดกับตัวเองนะคะ มีพลังเสมอค่ะ เมื่อเราพูดย้ำๆซ้ำๆด้วยความตั้งใจ ชีวิตของเรานะคะก็เริ่มขยับไปในทิศทางใหม่ วันนี้ขอให้คุณเปิดหัวใจรับพลังงานดีๆ ที่กำลังจะไหลเข้ามาผ่านคำยืนยันเหล่านี้นะคะ ฟังเสียงนี้ทุกวันเป็นเวลา 21 วัน หรือจะฟังเป็นกิจวัตรประจำวันของคุณผู้ฟังก็ได้ค่ะ ยอมรับกระบวนการด้วยหัวใจที่เปิดกว้าง และเชื่อมั่นว่ามันได้ผลสำหรับคุณ ก่อนที่เราจะเริ่มใช้เวลาสักครู่นะคะ เพื่อตั้งสติ หายใจเข้าลึกๆ แล้วก็หายใจออกอย่างช้าๆ ทำสัก3รอบลมหายใจของคุณนะคะ ให้ร่างกายของเราได้รู้สึกผ่อนคลาย คุณรู้ว่าคุณสมควรได้รับความรัก ความสุข และความสำเร็จทั้งหมดที่จักรวาลมอบให้ พร้อมแล้ว เรามาเริ่มกันค่ะ ฉันเชื่อในตัวเองและศักยภาพที่ไร้ขีดจำกัดของฉัน ฉันเชื่อในตัวเองและศักยภาพที่ไร้ขีดจำกัดของฉัน ชีวิตของฉันกำลังเปลี่ยนไปในทิศทางที่ดีขึ้นทุกวัน ชีวิตของฉันกำลังเปลี่ยนไปในทิศทางที่ดีขึ้นทุกวัน ฉันดึงดูดโอกาสที่งดงามเข้ามาอย่างง่ายดาย ฉันดึงดูดโอกาสที่งดงามเข้ามาอย่างง่ายดาย ฉันคู่ควรกับความรัก ความสำเร็จ และความสุข ฉันคู่ควรกับความรัก ความสำเร็จ และความสุข ฉันรู้สึกขอบคุณที่ได้มีชีวิตที่อุดมสมบูรณ์ ฉันรู้สึกขอบคุณที่ได้มีชีวิตที่อุดมสมบูรณ์ ฉันพร้อมเริ่มต้นใหม่อย่างมั่นใจ ฉันพร้อมเริ่มต้นใหม่อย่างมั่นใจ ฉันเชื่อมั่นในพลังภายในของฉัน ฉันเชื่อมั่นในพลังภายในของฉัน ฉันให้เกียรติตัวเองด้วยการกำหนดขอบเขตที่เหมาะสม ฉันให้เกียรติตัวเองด้วยการกำหนดขอบเขตที่เหมาะสม ทุกประสบการณ์สอนฉันให้แข็งแรงและมีปัญญามากขึ้น ทุกประสบการณ์สอนฉันให้แข็งแรงและมีปัญญามากขึ้น ฉันปล่อยวางความกลัวและยอมรับพลังแห่งความกล้าหาญ ฉันปล่อยวางความกลัวและยอมรับพลังแห่งความกล้าหาญ ฉันรักตัวเองในแบบที่ฉันเป็น ฉันรักตัวเองในแบบที่ฉันเป็น ฉันเติบโตและพัฒนาอยู่เสมอ ฉันเติบโตและพัฒนาอยู่เสมอ ฉันขอบคุณทุกสิ่งที่เกิดขึ้นในชีวิต ฉันขอบคุณทุกสิ่งที่เกิดขึ้นในชีวิต ฉันคือแม่เหล็กดึงดูดสิ่งดีๆ ฉันคือแม่เหล็กดึงดูดสิ่งดีๆ ฉันเชื่อว่าฉันสมควรได้รับสิ่งที่ดีที่สุด ฉันเชื่อว่าฉันสมควรได้รับสิ่งที่ดีที่สุด ความมั่งคั่งคือธรรมชาติที่แท้จริงของฉัน ความมั่งคั่งคือธรรมชาติที่แท้จริงของฉัน ฉันใช้เงินอย่างมีความสุข และเงินก็กลับมามากขึ้น ฉันใช้เงินอย่างมีความสุข และเงินก็กลับมามากขึ้น ความสุขและโชคดีโอบล้อมฉันอยู่เสมอ ความสุขและโชคดีโอบล้อมฉันอยู่เสมอ ฉันใช้ชีวิตที่เต็มไปด้วยความรัก ความสุข และความสมบูรณ์ ฉันใช้ชีวิตที่เต็มไปด้วยความรัก ความสุข และความสมบูรณ์ ฉันเต็มเปี่ยมไปด้วยศักยภาพและพร้อมใช้มันอย่างมีสติ ฉันเต็มเปี่ยมไปด้วยศักยภาพและพร้อมใช้มันอย่างมีสติ ฉันคือผู้สร้างความจริงของตัวเอง ฉันคือผู้สร้างความจริงของตัวเอง ฉันเป็นหนึ่งเดียวกับจักรวาลที่เปี่ยมด้วยพลังแห่งการสร้างสรรค์ ฉันเป็นหนึ่งเดียวกับจักรวาลที่เปี่ยมด้วยพลังแห่งการสร้างสรรค์ ทุกวันคือโอกาสใหม่ในการเปลี่ยนชีวิต ทุกวันคือโอกาสใหม่ในการเปลี่ยนชีวิต ทุกสิ่งที่ฉันต้องการมีอยู่แล้วในตัวฉันณขณะนี้ ทุกสิ่งที่ฉันต้องการมีอยู่แล้วในตัวฉันณขณะนี้ ฉันปล่อยความคิดลบและเลือกคิดอย่างมีพลัง ฉันปล่อยความคิดลบ และเลือกคิดอย่างมีพลัง ฉันมีคุณค่าเสมอ ไม่ว่าฉันอยู่ในช่วงไหนของชีวิต ฉันมีคุณค่าเสมอ ไม่ว่าฉันอยู่ในช่วงไหนของชีวิต ฉันดึงดูดความคิดบวกและโอกาสดีๆได้อย่างง่ายดาย ฉันดึงดูดความคิดบวกและโอกาสดีๆได้อย่างง่ายดาย ฉันพร้อมเปิดรับปาฏิหาริย์ในทุกๆวัน ฉันพร้อมเปิดรับปาฏิหาริย์ในทุกๆวัน ฉันคือพลังงานแห่งความรักและแสงสว่าง ฉันคือพลังงานแห่งความรักและแสงสว่าง ฉันขอบคุณร่างกาย จิตใจ และลมหายใจที่ยังอยู่กับฉันในวันนี้ ฉันขอบคุณร่างกาย จิตใจ และลมหายใจ ที่ยังอยู่กับฉันในวันนี้ ฉันยอมรับการเปลี่ยนแปลง และยินดีต้อนรับการเติบโต ฉันยอมรับการเปลี่ยนแปลง และยินดีต้อนรับการเติบโต ฉันถูกรายล้อมไปด้วยผู้คนที่ให้การสนับสนุนและมอบความรัก ฉันถูกรายล้อมไปด้วยผู้คน ที่ให้การสนับสนุนและมอบความรัก ฉันรู้สึกขอบคุณสำหรับพรต่างๆมากมายในชีวิตของฉัน ฉัน รู้สึกขอบคุณ สำหรับพรต่างๆมากมายในชีวิตของฉัน ฉันเชื่อในตัวเองและศักยภาพที่ไร้ขีดจำกัดของฉัน ฉันเชื่อในตัวเองและศักยภาพที่ไร้ขีดจำกัดของฉัน ชีวิตของฉันกำลังเปลี่ยนไปในทิศทางที่ดีขึ้นทุกวัน ชีวิตของฉันกำลังเปลี่ยนไปในทิศทางที่ดีขึ้นทุกวัน ฉันดึงดูดโอกาสที่งดงามเข้ามาอย่างง่ายดาย ฉันดึงดูดโอกาสที่งดงามเข้ามาอย่างง่ายดาย ฉันคู่ควรกับความรัก ความสำเร็จ และความสุข ฉันคู่ควรกับความรัก ความสำเร็จ และความสุข ฉันรู้สึกขอบคุณที่ได้มีชีวิตที่อุดมสมบูรณ์ ฉันรู้สึกขอบคุณที่ได้มีชีวิตที่อุดมสมบูรณ์ ฉันพร้อมเริ่มต้นใหม่อย่างมั่นใจ ฉันพร้อมเริ่มต้นใหม่อย่างมั่นใจ ฉันเชื่อมั่นในพลังภายในของฉัน ฉันเชื่อมั่นในพลังภายในของฉัน ฉันให้เกียรติตัวเองด้วยการกำหนดขอบเขตที่เหมาะสม ฉันให้เกียรติตัวเองด้วยการกำหนดขอบเขตที่เหมาะสม ทุกประสบการณ์สอนฉันให้แข็งแรงและมีปัญญามากขึ้น ทุกประสบการณ์สอนฉันให้แข็งแรงและมีปัญญามากขึ้น ฉันปล่อยวางความกลัวและยอมรับพลังแห่งความกล้าหาญ ฉันปล่อยวางความกลัวและยอมรับพลังแห่งความกล้าหาญ ฉันรักตัวเองในแบบที่ฉันเป็น ฉันรักตัวเองในแบบที่ฉันเป็น ฉันเติบโตและพัฒนาอยู่เสมอ ฉันเติบโตและพัฒนาอยู่เสมอ ฉันขอบคุณทุกสิ่งที่เกิดขึ้นในชีวิต ฉันขอบคุณทุกสิ่งที่เกิดขึ้นในชีวิต ฉันคือแม่เหล็กดึงดูดสิ่งดีๆ ฉันคือแม่เหล็กดึงดูดสิ่งดีๆ ฉันเชื่อว่าฉันสมควรได้รับสิ่งที่ดีที่สุด ฉันเชื่อว่าฉันสมควรได้รับสิ่งที่ดีที่สุด ความมั่งคั่งคือธรรมชาติที่แท้จริงของฉัน ความมั่งคั่งคือธรรมชาติที่แท้จริงของฉัน ฉันใช้เงินอย่างมีความสุข และเงินก็กลับมามากขึ้น ฉันใช้เงินอย่างมีความสุข และเงินก็กลับมามากขึ้น ความสุขและโชคดีโอบล้อมฉันอยู่เสมอ ความสุขและโชคดีโอบล้อมฉันอยู่เสมอ ฉันใช้ชีวิตที่เต็มไปด้วยความรัก ความสุข และความสมบูรณ์ ฉันใช้ชีวิตที่เต็มไปด้วยความรัก ความสุข และความสมบูรณ์ ฉันเต็มเปี่ยมไปด้วยศักยภาพและพร้อมใช้มันอย่างมีสติ ฉันเต็มเปี่ยมไปด้วยศักยภาพและพร้อมใช้มันอย่างมีสติ ฉันคือผู้สร้างความจริงของตัวเอง ฉันคือผู้สร้างความจริงของตัวเอง ฉันเป็นหนึ่งเดียวกับจักรวาลที่เปี่ยมด้วยพลังแห่งการสร้างสรรค์ ฉันเป็นหนึ่งเดียวกับจักรวาล ที่เปี่ยมด้วยพลังแห่งการสร้างสรรค์ ทุกวันคือโอกาสใหม่ในการเปลี่ยนชีวิต ทุกวันคือโอกาสใหม่ในการเปลี่ยนชีวิต ทุกสิ่งที่ฉันต้องการมีอยู่แล้วในตัวฉันณขณะนี้ ทุกสิ่งที่ฉันต้องการ มีอยู่แล้วในตัวฉันณขณะนี้ ฉันปล่อยความคิดลบและเลือกคิดอย่างมีพลัง ฉันปล่อยความคิดลบ และเลือกคิดอย่างมีพลัง ฉันมีคุณค่าเสมอ ไม่ว่าฉันอยู่ในช่วงไหนของชีวิต ฉันมีคุณค่าเสมอ ไม่ว่าฉันอยู่ในช่วงไหนของชีวิต ฉันดึงดูดความคิดบวกและโอกาสดีๆได้อย่างง่ายดาย ฉัน ดึงดูดความคิดบวก และโอกาสดีๆได้อย่างง่ายดาย ฉันพร้อมเปิดรับปาฏิหาริย์ในทุกๆวัน ฉันพร้อมเปิดรับปาฏิหาริย์ในทุกๆวัน ฉันคือพลังงานแห่งความรักและแสงสว่าง ฉันคือพลังงานแห่งความรักและแสงสว่าง ฉันขอบคุณร่างกาย จิตใจ และลมหายใจที่ยังอยู่กับฉันในวันนี้ ฉันขอบคุณร่างกาย จิตใจ และลมหายใจ ที่ยังอยู่กับฉันในวันนี้ ฉันยอมรับการเปลี่ยนแปลงและยินดีต้อนรับการเติบโต ฉันยอมรับการเปลี่ยนแปลง และยินดีต้อนรับการเติบโต ฉันถูกรายล้อมไปด้วยผู้คนที่ให้การสนับสนุนและมอบความรัก ฉันถูกรายล้อมไปด้วยผู้คน ที่ให้การสนับสนุนและมอบความรัก ฉันรู้สึกขอบคุณสำหรับพรต่างๆมากมายในชีวิตของฉัน ฉัน รู้สึกขอบคุณ สำหรับพรต่างๆมากมายในชีวิตของฉัน